สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้มบ้านตำแยนะคะ วันนี้สาวตุ้มได้รับมอบหมายจากหัวหน้านะคะ ให้มาจัดทำต้นคริสต์มาสแล้วก็มุมประดับประดาสำหรับที่จะต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและวันปีใหม่ที่จะมาถึงนะคะ สาวตุ้มก็ได้เตรียมอุปกรณ์การจัดแต่งมุมคริสต์มาสแล้วก็ต้นคริสต์มาสออกมานะคะ ซึ่งระหว่างการตกแต่งมุมนั้นสาวตุ้มไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็จะทำหลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ สาวตุ้มก็ได้ถ่าย แล้วก็มาจัดทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้ ซึ่งหลังจากนั้นถ้าหากว่ามุมมองไหนไม่ถูกใจหัวหน้านะคะ ก็จะได้รับการปรับเปลี่ยนตกแต่งใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะออกมาในลักษณะรูปแบบแบบนี้นะคะ โดยฝีมือสาวตุ้มบ้านตำแยนะคะ สวยไม่สวยสามารถติชมได้นะคะ ปกติสาวตุ้มก็จะเป็นคนชอบทำงานฝีมือนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นงานฝีมือ แล้วก็การจัดตกแต่งภายในโรงแรมที่สาวตุ้มทำงานอยู่นะคะ ในเทศกาลคริสต์มาสและวันปีใหม่ที่จะมาถึง สาวตุ้มขออวยพรให้เพื่อนๆ จงพบแต่ความสุขนับจากวันนี้เป็นต้นไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆ มีคลิปปังๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์และก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ